ก็ต้องเลือกตั้ง เพราะสภาพการเมืองที่มันดำรงมาจนถึงจุดนี้ ก็ต้องยอมรับตรงๆว่ามันไปไม่ได้แล้ว
ข้างล่างประเทศกำลังสู้อยู่กับน้ำ ข้างบนสภาก็เตรียม9ประเด็นในการซักฟอกนายกรัฐมนตรี ฝ่ายค้านบอกว่ารัฐบาลขาดความชอบธรรมในการบริหารงานผิดพลาดหลายเรื่อง เตรียมยื่นไม่ไว้วางใจเต็มสูบ ในขณะที่นายกก็ส่งสัญญาณชัดว่าถ้ามีการยื่นซักฟอกเมื่อไหร่ยังไงก็แพ้อยู่ดี นอกจากนี้แล้วนายกยังบอกต่อว่ายังพร้อมกดปุ่มยุบสภาให้ประชาชนเลือกตั้งใหม่ได้ทุกเมื่อ มันเลยกลายเป็นเกมวัดใจ ฝ่ายหนึ่งอยากลากขึ้นเวทีรัฐสภาเพื่อซักฟอก แต่อีกฝ่ายหนึ่งถ้าจะสู้กันจริงๆก็ออกไปสู้หน้าเลือกตั้งเลยดีกว่า ให้ประชาชนทั้งประเทศเป็นคนตัดสินใจ สุดท้าย การเมืองรอบนี้ไม่ใช่แค่ใครถูกใครผิด แต่มันกำลังทดสอบว่าประชาชนอยากเห็นการต่อสู้ในสภา หรืออยากเห็นการตัดสินใจในคูหาเลือกตั้งครั้งต่อไปกันแน่